กูจะไลฟ์แล้วมึง
แฟนนะ
คุณหมากแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณหมากคุณหมากคุณหมากค่ะ
คุณหมากพร้อมบวชแล้วเขาบอกส่งสัญญาณอยู่ส่งสัญญาณอยู่ในไลฟ์
อ่า
ไลฟ์เหรอ
ไลฟ์
ไลฟ์เหรอ
พี่สียังติด
ไรนะ
ได้ครับ
อ่ะพร้อมสามสี่ไปค่ะอ่าวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ยินดีมากๆครับ ยินดีกับพี่น้องชาวโคราชครับผมที่มีศูนย์รวมความบันเทิงมาเปิดที่นี่นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้มาใช้ชีวิตมาพาครอบครัวมาร่วมสนุกเอ่อทำกิจกรรมกันที่นี่นะครับผม
เพราะหมากเองก็เป็นคนที่มาที่นี่บ่อยเหมือนกัน
มาโคราชบ่อยมากครับ ก็มานี่แหละมาทำงานมาเจอแฟนคลับที่นี่ครับผมบ่อยๆครับ
ได้
อ่าล่าสุดได้เหมือนได้
ได้เลิกบวช
ได้เลิกบวชแล้ว
ใช่ครับได้ฤกษ์บวชแล้วครับ
แล้ว
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับผม
ที่ไหนคะ
อ่าที่ไหนยังไง
ที่ไหนที่วัดพระยาสุเรนครับ ก็คืออยู่ในกรุงเทพนี่แหละ แล้วก็บวชที่ที่ที่กรุงเทพ แล้วก็อีกวันหนึ่งผมก็จะไปอยู่เชียงราย
ทำไมถึงกี่กี่วันไหนบ้าง
เอ่อเรื่องความพร้อมเนี่ยผมมีหน้าที่แค่ว่าท่องท่องบทสวดทำจิตใจตัวเองให้สงบนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องพิธีการต่างๆเนี่ยก็ยกเป็นหน้าที่ของผู้จัดการให้ให้เตรียมงานให้เตรียมกับแฟนคลับให้เตรียมกับเอ่อคุณพ่อคุณแม่ไว้ครับผม
เออส่วนตัวเราเองเริ่มท่องเริ่มอะไรแบบอะไรอย่างงี้บ้าง
จริงๆก็เริ่มท่องแล้วครับ <laughs> เริ่มท่องแล้วครับ
ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วใกล้มากแล้วครับ ก็ก็พยายามทำตัวเองให้พร้อม
ไม่ได้ส่วนของงานล่ะคะเริ่มแบบพักงานอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เนี่ยครับ งานก็ยังลืมอยู่เลย <laughs> ก็ก็เอาก็ก็ตามนั้นก็ตามนั้นครับผมก็ทำงานก็ทำก็แยกแยกแบ่งเวลากัน
เออเออตอนนี้ทำไม
บวชตอนนี้ หมากตอนนี้มีจำนวนวัน
วันที่ไว้
เออตั้งใจไว้สองอาทิตย์ครับ แต่ว่ากำหนดสึกจริง ๆอ่ะยังยังไม่ยังไม่ชัวร์ยังยังไม่ได้กำหนด
เออถ้ามากกว่านั้นไม่มีปัญหาอะไรยังไงไหมกับงานไหมถ้าเกิดเกินสองอาทิตย์
มีนิดหน่อยครับ <laughs> มีนิดหน่อยก็ก็เอ่อครั้งนี้ก็ตั้งใจจะบวชเป็นเขาเรียกว่าอะไรทดแทนคุณบิดามารดา แล้วก็ทำให้จิตใจตัวเองเราสงบเนาะครับผมเท่านั้นเองครับผม
ทำไมถึงเลือกที่จะไปบวชต่อที่เชียงรายอ่ะ คือเป็นวัดยังไง
เอ่อ เอ่อผมเคยไปที่วัดนั้น แล้วก็ไปเจอกับหลวงพ่อที่นั่น แล้วคือคุยคุยกัน แล้วก็รู้สึกว่า มันสงบ ผมก็เลยเออตั้งใจไว้ไปสงบสงบที่นู่นดีกว่า
มันเป็นวัดป่า
วัดป่า
วัด เอ่อชื่อวัดม่อนพระเจ้าหลายครับ ใช่ก็จะไปอยู่ตรงนั้น
ซึ่งมันห่างไกลจาก
จริง ๆ มันก็อยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะ ครับผม
แต่ว่ามันจะแบบสงบสงบหน่อยอะไรอย่างงี้
ใช่จะเงียบๆแล้วเราก็จะได้แบบ เราก็ได้ทำหน้าที่ สงบตรงนั้นให้ให้เต็มที่ครับผม
แปลว่าก็คือก็ตั้งใจที่จะแบบว่าศึกษาพระธรรมอย่างจริงจัง
ก็ ก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าก็อยากจะอยากจะอยากจะให้ตัวเองสงบ เออ แล้วก็ท่องสวดสวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ
ตอนนี้ อ่าไปญี่ปุ่นมา เป็นยังไงญี่ปุ่น
ไงบ้าง
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกครับ สนุกมาก สนุกมาก
เออ
ก็เป็นเป็นรถทริปครั้งแรกนะฮะก็ตั้งใจไปก็ขับรถนานมาก
อันนี้วางแผนเอง
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะเพราะว่าเพราะมันต้องขับไปเองใช่ปะ
เตรียมตัวยังไงบ้างก็จริง ๆ ก็จริง ๆ ก็มีคนแนะนำไปจอไปไปไปเอารถแล้วก็ไปขับที่นั่นก็เปิดเปิด map เปิด navigator เท่านั้นเท่านั้นเอง
ทำไมถึงอยากจะไปเที่ยวแบบแบบแบบนี้อะ
ก็เราไปบ่อยแล้วอะ <laughs> ตอนแรกจริง ๆ วางแผนไว้ว่าก็คือแบบ จะไม่ไปญี่ปุ่นแล้วนะอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าเราไปบ่อยมาก แต่ว่าครั้งเนี้ยเออ ไม่รู้ไปที่ไหนดีก็เลยไปญี่ปุ่นซ้ำที่เดิมแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนการเดินทาง
เปลี่ยนวิธี
จริงๆมันต้องปรับการใช้ชีวิตมาเพราะว่าไลฟ์สไตล์ญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะเออเออแบบว่า
แล้วมันเออ
เออใช่
เพราะว่าเขาต้อง
slow life มากคุณอยากทำอะไรก็ทำเลยแบบโอ้โหชิลมากก็แนะนำนะครับก็ถ้าใครอยากไปก็ก็ลองเอ่อเปลี่ยนวิธีการเดินทางดูขับรถก็สนุกดี
อันนี้หมากเป็นคนวางแผนทริปทุกอย่างเองไหมคะ
ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกัน ก็จริง ๆ ก็เตรียมเอ่อคุยกับเอ่อบริษัทอะไรที่แบบเขาจัดหาอะไรโรงแรมให้อะไรเงี้ยเออก็ก็เตรียมงานกันไป
เห็นคิมบอกว่ามีทะเลาะกันเรื่องเส้นทางนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็นั่นแหละคนอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันนานไป
<laughs> มันก็ต้องแบบ มีกระทบกระทั่งกันบ้างนะ
อาจจะเป็น
<laughs> แต่ก็สนุกดีไงแต่ก็สนุกดีมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งอ่ะก็เถียงกันบ้างเฮ้ยมันต้องไปทางนี้มันต้องไปทางนี้อะไรเงี้ย
หลงไหมหลงทางไหม
จริงๆจริงๆเวลาเถียงกันอ่ะใครคนชนะ
เราคนขับไงเราเรา <laughs> เราเป็นคนคุม
อ่า
เราเป็นคนคุมครับ
ไปตามคำบอกเขาบ้างไหม
ฮะ
ไปตามคำบอกเขาบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อเราเราก็ไม่เชื่อเขาแต่ว่าเราเป็นคนบังคับไงเราก็ได้เปรียบเออ
ไป
ไม่มีหลงทาง
ถูก ไม่หลง
เออ
เขาไม่เชื่อเราเองครับเออ
ทริปหน้าจะมีอีกไหมคะแบบไปกัน
ดีครับก็ตั้งใจมีมีอีกแน่นอนเร็วๆนี้ คนบังคับไงเราก็ได้เปรียบเออ
ไป
ไม่มีหลงทาง
ถูก ไม่หลง
เออ
เขาไม่เชื่อเราเองครับเออ
ทริปหน้าจะมีอีกไหมคะแบบไปกัน
ดีครับก็ตั้งใจมีมีอีกแน่นอนเร็วๆนี้ เร็วๆนี้หลังหลังจากที่บวชแล้วก็รอให้คิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างช่วงที่หยุดที่ได้หยุดงานไปก่อนก็จะไปเที่ยว
หยุดงานใช่ครับใช่ใช่
อย่างคิมเองเขาก็บอกเออ
ตอนนี้คือ ตอนนี้คือแพลนหยุดงานไว้นานแค่ไหนอะ
เออจริง ๆ มันก็ไม่ได้หยุดหรอกเพราะว่ามันมีช่วงจังหวะที่เราต้องทำงานตอนผมสั้นพอดี
เออ
อ่า พอดีแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นงานอะไรครับผม
อ้าวแต่ว่ามันจะไม่มีคิว
ก็ใช้เทคนิคใช้เทคนิค <laughs> ก็ก็จริง
อ๋อ
ๆ รับงานไว้ตั้งแต่บวชเสร็จ แล้วก็ก็มีเลยอ่ะ
อย่างคิมเองเขาบอกว่าเราเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆกับการไปเที่ยวต่างๆ เริ่ม adventure อะไรอย่างงี้ขึ้น
<laughs> ก็ไปทางเราบ้างอย่างเงี้ยเราก็เราก็พาไปช้อปปิ้งให้เต็มที่ก่อนแล้วเราก็ไปทางเราบ้าง
เอาเหมือนเหมือนหลอก
คือเหมือนเป็นการหลอก
เออ
หลอกล่อ
ล่อ
ไปกันหลอกล่อใช่
เขาก่อนเออ
แล้วเขาปรับตัวยังไงกับเพราะว่าต้องมา
ใช่ <laughs>
adventure กับเรา
จริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นไม่ได้ adventure ขนาดนั้นครับ แค่เราแค่เปลี่ยนรสชาติการอันนี้บ้าง เพราะว่าช้อปปิ้งเราก็ไม่รู้จะช้อปปิ้งอะไรแล้ว เพราะว่า ไม่เขาก็มีทุกอย่างแล้วเวลาเขาเวลาเขาจะช้อปปิ้งเราก็บอกเฮ้ยก็คุณก็มีแล้วไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยก็บอกเฮ้ยก็ไม่เอาก็ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้อยากได้จริงๆก็ไม่ต้องเอาอะไรเงี้ยก็อย่าซื้อเลยเขาเขา
ดูเหมือนช่วงนี้กล้าหื่นเนาะ
แล้วเขาก็ไม่ซื้อเออ
แต่ว่าเขาก็เริ่มปรับตัวกับการแบบเที่ยวแบบเราอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ครับเขาก็ดีดีครับดีก็ เขาตัวเขาได้ประหยัดด้วยไงเราก็คอยบอกให้พอเพียง
มีแบบว่าวางแผนไหมว่าทริปหน้าจะแบบโหดกว่านี้หรือ adventure กว่านี้ไหม
เอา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 เท่าเท่าที่เขาไหวเอาเท่าที่เขาไหวไม่ได้ไม่ได้จะโหดขนาดนั้นครับ
เขาไหวแค่ไหน เขาเคยบอกไหม
ในในหัวในหัวใน
เขาไม่เคยบอก
เออเรารู้ว่า
หัวหมากวางแผนไว้ยังไงว่าถ้าแบบว่าเออทริปหน้าอยากจะเป็นแบบ adventure แบบไหนที่แบบเขาไหว
ก็แค่ก็แค่เป็นโรดทริปนี่แหละเออถึงขนาดเดินป่งเดินป่าอะไรอาจอาจจะไม่พาไปลำบากขนาดนั้น
อ่า
นางนางบ่นไหมคะนางมีบ่นบ้างไหม
ครับ
อย่างรถทริปนี้
ก็มีบ่นนิดหน่อยแต่ว่าก็เขาก็อย่างที่บอกก็คือมันก็เขาก็ไม่เคยเจอมาก่อนอะไรแบบเนี้ยเออมันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งครับผม
พอจบทริปแล้วน้อง happy ไหมกับการที่เราพาไป
ก็ดู happy ดีนะก็ดู happy ดีครับก็
มี complain อะไรมั้ยมี
ก็ได้
complain อะไรมั้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีได้รูปสวยๆเยอะเขาก็ happy แล้วล่ะ
อ่า
เออ
ถามถึงเรื่องที่ไปหาอเล็กหน่อยค่ะ
ครับเอ่อที่ไปกระบี่มาที่ไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องพยูนมาครับดีมากครับก็ก็ผมดีใจมากนะที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ให้แฟนคลับเนี่ยได้มาร่วมกันมองเห็นถึงคุณค่าของพยูนมองเห็นถึงคุณค่าของทรัพยากรในที่ที่กระบี่เพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันสมบูรณ์มากแล้วก็มันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนั้นพังอ่ะ คือทุกอย่างมันพังไปหมดเราต้องรักษาตรงนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ย
พอเราได้ไปสัมผัสกับเขาจริงๆอ่ะเราจะได้เห็นอะไรบ้างอ่ะ เขาได้บอกอะไรเราไหมว่าแบบ
เห็น เขาบอกเขาบอกความตั้งใจของเขาว่าแบบเฮ้ยเราต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะแล้วเขาเขาไปคัดเลือกเด็กๆจากโรงเรียนที่ที่กระบี่มาเพื่อให้มาเข้าร่วมกับกิจกรรมแล้วก็ให้เด็กคนนั้นได้รับความรู้ว่า เราจะดูแลมันยังไงเราจะรักษามันให้นานที่สุดไว้ได้ยังไงพังอ่ะ คือทุกอย่างมันพังไปหมดเราต้องรักษาตรงนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ย
พอเราได้ไปสัมผัสกับเขาจริงๆอ่ะเราจะได้เห็นอะไรบ้างอ่ะ เขาได้บอกอะไรเราไหมว่าแบบ
เห็น เขาบอกเขาบอกความตั้งใจของเขาว่าแบบเฮ้ยเราต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะแล้วเขาเขาไปคัดเลือกเด็กๆจากโรงเรียนที่ที่กระบี่มาเพื่อให้มาเข้าร่วมกับกิจกรรมแล้วก็ให้เด็กคนนั้นได้รับความรู้ว่า เราจะดูแลมันยังไงเราจะรักษามันให้นานที่สุดไว้ได้ยังไง แล้วก็แล้วก็เด็กสองกลุ่มมาเจอกันแล้ว มันคลิกกันอ่ะมันคุยกันแบบรู้เรื่องมากเก่งมากๆเลยชื่นชมมากๆเก่งชื่นชมอเล็กมากๆอ่ะครับ
เลยซึ้งใจขนาดไหนพอไปเห็นพื้นที่ที่เพื่อนได้ทำงานจริงๆอะไรเงี้ย
ก็ มันมันจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแรงผลักดันนะให้เราแบบให้เราหันมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้นอยากจะให้จริงๆอยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกจริงๆเราก็คุยกับอเล็กไว้แล้วว่าถ้าครั้งหน้ามีอีกเราจะช่วยอีก
เออ
เออเออไม่ไม่ไม่มากก็น้อยอ่ะยังไงเราก็จะช่วยอยากช่วย
อยากที่จะไปร่วมโครงการกับอเล็กแบบนี้เลยไหมเพราะอเล็กเขา ก็ทุ่มเทเหมือนไปอยู่แบบนั้นอะไรเงี้ยอยากไหมอ่ะ
อยากมากครับอยากมากแต่ว่าก็ก็ให้เขาให้เขามีหน้าที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น
แจ้งความจำนงมา
ฮะ
แจ้งความจำนงมาว่า
มาว่าเขาอยากได้
ใช
ต้องการ
อะไร
่อะไรอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นแล้วเราก็ยินดีที่จะช่วยทุกๆอย่างครับ
อ่ะประจวบเหมาะกับตอนที่นั้นที่อเล็กกำลังมีข่าวเรื่องเต้ยเรื่องอะไรอย่างนี้พอดีเหมือนแบบเราก็ให้กำลังใจไปในตัวอะไรอย่างเงี้ย
มองว่าเราให้กำลังใจ
เรื่องนั้นไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าผมก็
อ๋อ
แต่ว่าผมอะไรเขาก็ดู happy ดีนะไม่มีอะไรครับผมเรื่องนั้นไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้ถามเรื่องข่าวกับอเล็กเลย
ไม่ไม่ได้ถามเลยครับไม่ได้ถามเลย
ตอนแรกคนจะคิดว่าหมากแบบให้กำลังใจอเล็กเป็นพิเศษ
<laughs> ไม่ไม่ไม่หรอกครับก็ไปก็ร่วมกิจกรรม เท่านั้นเองแล้วก็เรื่องนี้ก็เราเราไม่พูดเราไม่พูดดีกว่าเพราะว่า ความรักมันเป็นสิ่งที่ดีอะเนาะความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะผมว่ามันไม่รู้อ่ะคนอื่นพูดคนคนคนอื่นก็คือคนที่ไม่รู้ไปพูดก็เราก็ไม่รู้เรื่องไงเออ
มาคิดว่าแก๊งตักไลจะยังอยู่
มันสะเทือนบ้างไหม
จะรอดไหม
เออ
ยังอยู่ก็จริงๆแล้วมันก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นแหละนะฮะก็ ก็ เรื่องเรื่องที่มันไม่ควรพูดถึงก็ไม่ควรพูดถึงไงเออสำสำหรับความสัมพันธ์อะไรต่างๆเราก็อยู่ในแวดวงวงวงการเดียวกันยังไงก็ให้กำลังใจหรือว่าให้คำปรึกษาอยู่แล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดี
อย่างในแก๊งเรามีพูดคุยกันไหมแบบเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลยใช่เพราะว่าทุกคนก็ต่างทำงานของตัวเองครับเอ่อแล้วก็ในกลุ่มตอนนี้ก็ค่อนข้างเงียบๆเพราะว่าอาจจะเป็น <laughs> ไม่ อาจจะเป็นเพราะ ทุกคนทำงานเยอะครับผมเออ
ตอบได้ดี
ตั้งสติไม่ได้
ไม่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 หรอกก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมผมว่า
ก็คือยังเป็นเพื่อนกัน
ก็ยังเป็นเพื่อนกันครับ
แต่ยังไม่มีใครออกไปไหนยังไม่มีการเล็บ
ไม่มี
เออเอ๊ะโทรศัพท์อยู่ไหนนะ ไม่รู้เหมือนกันไม่อยู่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
ไปเที่ยวญี่ปุ่นกี่